นี่โมตาดจะรีวิวนะครับเทน่าต่อใส่กล่องแดชนะครับผมก็ตัดสายไปแล้วเมื่อกี้นะครับตัดปัดไปแล้ว เรามาปอกสายกันก่อนเลยนะครับสายที่เราจะใช้นะครับ เผอิญตัดผิดสายนะครับตามหลักมันจะต้องลายสายใหม่ นะครับลูกศิษย์ตัดก่อนเลย เดี๋ยวก็จะทำการต่อนะครับว่า เทน่านะครับ BR ที่ต่อไปคลิปเบื้องต้นนะครับที่แล้ว รถมันรอบปลายมันมาดี นะครับนะรอบต้นรอบปลายเพราะว่าไฟมันให้กำลังสูง มันขึ้นอยู่กับสมรรถนะของเครื่องนะครับถ้าเราฟิตเครื่องมาดีกำลังอัดมาดี นะครับคาบูดีมันก็จะวิ่งดีอยู่แล้ว แต่สายแต่งสายซิ่งสายปั้นเขาจะเพิ่มเข้าไปก็ ไปตามกระแสกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต่อไฟเข้าเลี้ยงที่แผ่นชาร์จนะครับก็ต่อเข้าตามเดิมนะครับ เรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ อันนี้ไปแบบหยาบๆกันไป มีผัดเทียบยนปะ เดี๋ยวจะลองให้สตาร์ทลองดูก่อนว่าไฟมันได้ไหม ปั๊บสีขาวเข้าขาวไปครับ เหลืองก็จะเข้าเหลืองนะครับเพราะว่าไฟที่ขึ้นมาจากชุดระบบนี้ นะครับชุดระบบนี้ ปั๊บ เดี๋ยวเร่งให้คลิปมันไม่ใช้เวลามาก ปั๊บสองเส้นนี้จะมีไฟนะครับ โอเคนะครับ ทำไมถึงเอาเข้าไปในแผ่นชาร์จนะครับเพื่อจะให้มัน บิดไฟให้เป็นไฟ DC นะครับเพราะว่ากล่องตัวนี้เป็นกล่อง DC นะครับเป็นกล่อง DC นะครับ ขึ้นมาจากเครื่องเหลืองเข้าเหลืองนะครับขาวเข้าขาว พอดีเขาหนีบ ตัดสายก่อนก็เลยไม่ได้บอก ปั๊บเข้าไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วก็ไฟมาเลี้ยงกล่อง เส้นนี้เราต่อไปสวิตช์นะ เส้นเนี่ยเดี๋ยวปะต่อไปหาสวิตช์อีกเส้นหนึ่งของสวิตช์มาเข่าสี ดำดำแดง เข้าใจปะ อีกเส้นหนึ่งของ ชุดนั้นก็ต่อเข้ามาทำยังไงก็ได้เดี๋ยวจันต่อตัวนี้ให้ดูก่อน เอาสตาร์ทก่อนมาจันให้ดูก่อน โอ้ใส่ข้าวบูเงี้ยแท้มึงที่กูกินน้ำมันบ่เช็คไฟมาก่อนนะ เดี๋ยวดัน ดัน ดัน ไฟ คือไฟอะไรวะ ต่อไปเราจะรู้แล้วว่าไฟมาแล้วครับเอาไฟมาเลี้ยงกล่องนะครับเลี้ยงกล่องเลยดำแดงนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากำลังไฟที่ออกจากแผ่นชาร์จชุดนี้ มันจะแรงพอที่จะดันกล่องให้สตาร์ทติดแล้วก็เร่งได้ไหม เรามาดูกันก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ติดแสดงว่าไฟไม่แรงพอต้องใช้แบตช่วยนะครับ แต่ถ้ามัน ไฟแรงพอที่จะเลี้ยงกล่องได้มันก็ตึ้มเลย กล่องดีไหมเนี่ยกล่องใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้อยู่วะ ไฟเข้ากล่องนะครับต่อไป pulser นะครับ pulser เรา อาจารย์จะยังไม่ตัด หรือตัดรถวะ เอ๊บเอาเก็บไว้ใส่กับกล่องเดิมอ่ะ เอ๊บเอาไว้ใส่กับกล่องเดิม ถ้ามันไม่ติดก็ต่อกลับเดิมได้ ไม่น่าพลาดนะ เอ๊บสีเหลืองครับดำเหลืองเห็นปะ ก็ต่อเข้าดำเหลือง ไฟออกกล่องนะครับมันจะไปที่คอยเนี่ยสายเนี่ยไปที่คอย เราก็จะปิดด้วยผ้าเทป ป๊าบเรียบร้อย ปั๊บ ต่อให้รถแรงแล้วอย่าไปลองแรงนะ ยกล้อไปเลยดิ ปั๊บ pulser ครับทีนี้ pulser นะครับ pulser เขียวต่อเข้าเขียวเลยครับง่ายๆ ปั๊บแล้วก็น้ำเงินเหลืองต่อเข้าน้ำเงินเหลืองครับ เอาสตาร์ทก่อนมันติดไหมนะ โอ้ติดเลย มาแล้วโอเคเดี๋ยว สตาร์ทได้นะครับแสดงว่าระบบไฟที่เลี้ยง รถมันจะดับไม่ได้เพราะว่าเรา
เจอตัวไหนอ่ะ มันต่อนี่ครับต้องต่อนี่ครับ
ฮะ
ต้องต่อของสวิตช์ปิดเปิดมัน
ต้องต่อเข้าสายดับสายดับเราต้องเอาเส้นไหนเดี๋ยวอาจารย์จะบอก ตอนนี้เราจะตัดสายไฟที่เพราะว่าไฟ
มันบ่ดับเลยไหม
เมื่อกี้มันดับเองป่ะ
ปิดครับ
แล้วเราปิดดับเลยป่ะ
ครับ มันเป็นตัว ผมต่อของพัสสื่อเลยไหมครับ
ฮะ
ต่อพัสสื่อเลยครับ
โอ้ต่อ pulser เลยป่ะ
ไอเดียต่ออะไรครับ
โอ้ต่อตัด pulser แสดงว่า pulser ดับได้เลยนะครับเสร็จแล้วเขาต่อสาย pulser แล้วหนึ่งเส้นนะครับ ตัดหนึ่งเส้นที่ pulser เลย เรียบร้อยไม่ต้องไปต่ออะไรยาก เสร็จสิ้นนะครับรีวิวเรื่องของการต่อกล่องแดดใส่เทน่า นะครับต่อง่ายๆยิงไฟ DC เข้าไปในระบบกล่อง ตามคลิปนี้เลยนะครับ อาจารย์ต่อให้แน่วุ่นตะเกียงหมดนะเอาจัดให้ไปเลย ใช้เวลาไม่เกิน10 นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดของกล่องเก็บเข้าไปนะ เอาลองในสตาร์ทลองให้ดูหน่อยดิ เอาลองดู โอ้ ดับเลย ก็ดับเลยแหละเอาไป ตอนนี้สายเขายังต่อไม่ถูกนะครับ ก็คือเวลาดับมาต่อสายนี้นะ
ไฟผมแห้งว่ะ
ก็จะเอาสายไฟเข้าที่ เอาสายไฟเข้ากล่อง เอาดำแดงก็ได้ สายนี้ไปหาสวิตช์ แล้วก็สายนี้ก็ไปหาสวิตช์สองเส้นอะต่อนี้ไปหาสวิตช์แล้วก็เส้นแดงมาหาสวิตช์ เห็นนะ แล้วก็ถอดนี่ก่อนโอเคนะครับ เดี๋ยวจะต่อสวิตช์เก็บงานวันนี้รีบอยู่ โอเค